จ้าจ้าจ้า อ่าตอนวันนี้ก็ตลาดใกล้จะวายแล้วล่ะ อันนี้น้องสวยสามหมื่นห้านะคะ แต่ถ้าใครไม่ไม่บอกว่าอ่าอยากเลี้ยงตัวผู้ก็ได้นะ ตัวผู้นี้ผู้ใหญ่เขาขายเก้าพันห้า แปดตัว แต่ให้เหมานะ ให้เหมาควายอยู่ที่อุตรดิตถ์นะคะ ส่วนอ่าตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าตลาดนัด คลองช้าง ขึ้นขึ้นรถเองเลย รู้ รู้มากเลยขึ้นรถเองเลย ง่ายมากเลยดูสิขึ้นรถเองเลยนะคะเออ ขึ้นรถเองเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดคลองช้างนะคะอำเภอวัดโบสถ์ วัดโบสถ์จังหวัด พิษณุโลกนะคะ พิษณุโลกก็ติดต่อกับอุตรดิตถ์นะคะ
เราต่อกัน
อ่ารอยต่อกันนะคะ ใครที่สนใจควายของผู้ใหญ่ก็โทรไปได้เลยนะ หรือถ้าจบไลฟ์แล้วก็ย้อนดูได้เลยนะคะ ตรงไหนที่บอกเบอร์โทรก็ย้อนไปดูได้เลยนะคะ ควายผู้ใหญ่กล้านะคะ พรุ่งนี้ไปตลาดไหนคะผู้ใหญ่
อ่าไปตลาดนาอินวัน วันวันอาทิตย์
ใช่นาอินวันอาทิตย์ แต่ก็ก็ไปตั้งแต่วันเสาร์ไหม หรือว่าไปวันอาทิตย์เลย
วันอาทิตย์เช้าครับ
วันอาทิตย์เช้า
ทั้งวัน
ทั้งวันแล้วก็วันจันทร์ออก
วันจันทร์ออก
วันจันทร์ออก อ่า แล้วพรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนเหรอคะ
พรุ่งนี้อยู่ที่ฟาร์มครับ
อ๋อ พรุ่งนี้อยู่ที่ฟาร์ม ฟาร์มผู้ใหญ่กล้าใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ แต่วันหลังจะได้ไปเยี่ยมได้ เยี่ยมเยียนฟาร์มผู้ใหญ่กล้านะคะ นู่นตัวเล็กตัวน้อยตัวผู้ ตัวผู้ ผู้ใหญ่ขายให้เก้าห้า แต่ต้องเหมานะคะ ใครอยากดูตัวไหน อยากดูแม่ลูก หรืออยากดูควายสาว หรืออยากดูอะไรแจ้งได้นะคะ แจ้งได้ อ่า ตอนนี้กำลัง ขนกัน กลับนะคะ ขนกลับ
เอาลุกนะ
อ่ะกำลังขนกลับนะคะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่สวย ตัวนี้ตัวสวยแม่ลูกนี่ก็สี่ห้าอ่า ในท้องต่างหาก นะคะ ตัวนี้สวย ตัวนี้ประมาณ แปดเดือนได้ลูกสาว แม่เขาขึ้นรถแล้ว อืม แม่เขาขึ้นรถแล้ว จ้า อ่าไปกำลังกลับกันอ่า
ไม่ทันแม่นะคะ
จ้า จ้าวันนี้ก็ กำลังขึ้นรถกำลังขึ้นรถ นะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ ใครที่สนใจก็โทรมาหาแม่ปอยหรือโทรมาหาผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ
กลับบ้านก่อนครับ
กลับบ้านค่ะ <laughs> ผู้ใหญ่น่ารัก <laughs> ผู้ใหญ่กับแม่ปอย
เจอกันที่อุตรดิตถ์นะครับ
ขอบคุณ จ้า ขอบคุณแม่ปอยแล้วก็ผู้ใหญ่มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ ใครที่อยากดูตัวไหนอยากดูอ่า เป็นแม่ลูกหรืออยากดู อ่า ให้มันเยอะกว่านี้ก็ลองติดต่อผู้ใหญ่เข้าไปนะคะ ไปดูที่ฟาร์มได้เลยนะ สนใจแบบไหนยังไงเข้าไปดูได้เลย ผู้ใหญ่เขาส่งทั่วไทยนะคะ ส่งทั่วไทย ยกเว้นอ่า โซนใต้นะ สามชายแดนภาคใต้นะคะ แกไม่ไปนะคะ อืม วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ